วันนี้เราจะพาไป survey 3โค้งอันตรายในกรุงเทพ
ชีวิตกูยังเสี่ยงไม่พอทุกวันนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโค้งที่เป็นข่าวดังๆว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
มี ศาลายา
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
คนกลัวคงกลัวมากเพราะว่าจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลาง
เกาะกลาง
เกาะกลางเกาะใช่นี่ไงต้นไม้ หายไปแล้ว
นี่ไงอ๋อไฟไหม้ไปแล้วเรียบร้อย
ตัดไปแล้วแล้วก็ไม่มีของวางอยู่แล้ว
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
อ่ะอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปทางซ้ายจะเจออนุสาวรีย์เลยอันนี้เป็นลานจอดรถเคยจำได้ไหมพี่เผือกว่าเราเคยมาเปิด EP ใหญ่
เราเคยมาด้วยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราเคยมาอย่างนี้ดีกว่า
หลับตลอดทางเลย
100% ใช่ไม่เคยตื่นอยู่แล้วไงบนรถตู้อะ
เซตจอเหรอ
เซ็ตจอก่อนเหมือนจอมันแตก
เซตจอ วันนี้เราจะพาไป survey 3โค้งอันตรายในกรุงเทพ
ชีวิตกูยังเสี่ยงไม่พอทุกวันนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโค้งที่เป็นข่าวดังๆว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
มี ศาลายา
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ศาลายารัชดาเพราะว่าบ้านนี่อยู่เสนาไงจริงๆผ่านโค้งนั้นทุกวันกลับจากแกรมมี่แล้วก็กลับรถเข้าเสือใหญ่
น่ากลัวไหมคะตอนคืน
เป็นคนขับรถไม่เร็วมันก็เลยไม่รู้สึกไม่น่ากลัวแต่ว่าบรรยากาศตรงนั้นน่ะคนกลัวคงกลัวมากเพราะว่าจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลาง
เกาะกลาง
เกาะกลางเกาะใช่แล้วก็ผ้าสีผูก แล้วก็ม
หมาลาย
ี ม้าละโอ้เต็มเกาะไปหมดอ่ะ
แล้วเขาก็จะมีแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเห็นใดๆกันระหว่างผ่าน
เอาจริงที่เคยได้ยินก็คือเห็นเงาคนเดินผ่าน แล้วเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าเป็นเงาจากคนเดินบน
สะพานลอยหรือเปล่า
สะพานลอยคนข้ามหรือเปล่า เขาบอกว่าบางในเชิงวิศวกรรมเหมือนกับว่าโค้งนั้นน่ะ ผิดหลัก ทำให้รถที่มาด้วยความเร็วอ่ะมันไม่มีแรงดูดเข้าอ่ะมันเหมือนผิดหลักวิศวะก็เลยอาจจะทำให้แหกโค้งได้ง่ายมีบอกว่าเส้นนั้นอ่ะคนเที่ยวกลับบ้านกันเยอะมันมาจากรัชดาซอย 4อะไรอย่างงี้มาเส้นรัชดา
มันโค้งตามไม่ทัน กลางคืนสถานบันเทิงเยอะ ระบุซอยด้วย
ใช่ซอย4ไล่มาเลยไงมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็
อุโมงค์ดินแดง
อันนี้ไม่เคยละ
อุโมงค์ดินแดงนี่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเราเลยมันเป็นอุโมงค์ที่ ทะลุขึ้นไปแล้วจะไปทางออกพระรามเก้าได้
อ๋อผ่านบ่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่
ข้างในมันเป็นเหมือนตัว
เคยรู้เรื่องเลย
S อย่างงี้พี่เผือก
เหรอ
พอลงไปแล้วมันจะมีความแบบโค้งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเป็นอุโมงค์ยาวแล้วเลี้ยวจำได้ว่ามันเป็นอุโมงค์ยาวแล้วเลี้ยวแต่ไม่ทันสังเกตว่า
ใช่ อุโมงค์ยาวแล้วมันมีโค้งข้างในอุบัติเหตุบ่อยเคยมีข่าวด้วยวันนี้เราจะไป
มันเอส
survey กัน
อาถรรพ์อีกแล้ว
เราไปในมุมแบบว่า
ในมุมวิทยาศาสตร์นะ
ใช่เฮ้ยแต่เราก็กลัวผี
<laughs> แล้วอีกที่หนึ่งอะไร
เป็นแยกตัววายตรงสะพานราชวิภาคือเหมือนว่ามันเป็นทางตรงมาแล้วอยู่ดีๆมันก็เป็นแยกเลยโค้งไปซ้ายกับไปขวา
เอาไปเดี๋ยวลองไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มอันแรกก่อนเลยอุโมงค์ดินแดง
เราเช้าง่วงๆอันตรายด้วยเนี่ยแล้วไปขับผ่านพวกอย่างนั้นเนี่ย
โอ้ยยกมือไหว้ไหนบอกเราวิทยาศาสตร์ไง
ไม่ก็ว่ายไว้มันก็ไม่ได้มีปัญหา
อ๋อเผื่อ
มันก็ยกขึ้นมาไม่
โอเค
ที่เป็นคนค่อนข้างวิทยาศาสตร์เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวออกไหนวะ
ทางนู้นทางออกอย่างนู้น
ออกทางไหนเนี่ย
ออกทางนี้
ฮะ เหรอ
อ่ะวน
เอาแล้วเนี่ยนี่นะแล้วเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมนะตอนนี้นะลูกนะนั่งรถเนี่ยเกิดฮิตจะเล่น GPS อะไรตลอดเวลาก็ไม่รู้
หรอ จริงเหรอ
ชอบมากขอดูหน่อยขอดู Google Map หน่อย
เฮ้ย
ขอดู Google Map หน่อย
เดี๋ยววันนี้เราไป survey เราก็จะไปดูว่า พอมันมีข่าวการเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยเขาแก้ปัญหากันยังไง
เฮ้ยรถล็อกเอง
เอาเลย
อาถรรพ์เลยนะ
เราไม่คิดถึงระบบ safety หรืออะไรคิดถึงอาถรรพ์
ไม่รู้
รถล็อก
กูนึกว่ามึงจะแบบว่าคุณเจนอาจจะไม่รู้จักระบบ auto lock ก็เลยอาจเอ๊ะคุณเจนอาจจะสติแตกขึ้นมานิดๆแต่แบบว่าเอ๊ะก็มีความรู้นี่หว่า
เช้าอยู่ผีไม่ออกผีออกกลางคืน
โหโบราณโบราณ
พี่เผือกไม่กลัวเลยเหรอเป็นบ้าเวลาแบบหลับตาล้างหน้าแล้วรู้สึกมีคนมองอะ
ไอ้จินตนาการแบบนั้นมีอยู่แล้วแต่ว่าก็รีบลืมตาดิก็รีบลืมตาซะ
รีบล้างฟอง
ก็รีบลืมก็จบ
ล้างหน้าหนูก็ต้องปิดประตูห้องน้ำเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าปิดไว้อะมันก็จะยืนคนเดียวก็พอดีแล้วแต่ถ้าเราเปิดอะแบบที่มันกว้างมันมียืนด้วยถนัด
ไม่ อันนั้นบ้องละ
บอก
พยายามคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามเอ๊ะเมื่อกี้มันอะไรวะ
แล้วเคยมีแบบไม่ได้คำตอบไหม
อ๋อ มีอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นมาสะกิดมาพูดข้างหู
นี่หรอมีผู้ข้างหูด้วย
มาทำเสียงข้างหูเราก็นอนอยู่เขาก็มา
ให้เลยเหรอ
ใช่เสียงนี้ข้างหูข้างหูเลยคิดว่าไม่ไอโบก็ไอดีเจสักคนนึงอ่ะ
อุ้ย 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 มาแกล้ง
แกล้งแน่ก็เลยลืมตาแต่ทุกอย่างก็เงียบงัน
อุ้ยมันน่ากลัวตรงมันแห่อะ
เสียงมันแบบเหมือนแบบ เงี้ยรอว่าจะมีใครกลับมาทักเราไหมเหมือนกับถ้าเพื่อนมาแกล้งอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาว่าเอ้า
แบบว่า
จัดรายการเหรอมึงอะไรเงี้ยก็ไม่มีน่าสนใจเรื่องครึ่งหลับครึ่งตื่น
นี่เขามีป้ายลดความเร็วอุโมงค์เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อ๋อนี่เรากำลังลงแล้ว
ใช่นี่เรากำลังลงอุโมงค์ดินแดงแล้ว
มีป้ายเล็กๆเมื่อกี้
ป้ายเล็กๆหนึ่งอันถ้าขับมาเร็วๆก็จะไม่เห็นเนี่ยมันเป็นตัว S ลงไปปุ๊บแล้วก็โค้งอย่างนี้
อ๋อมัน S ตอนขึ้นถ้ามาเร็วๆอ่ะ
มีสิทธิ์แฉลบเข้าข้าง
น่ากลัวรถยนต์ไม่เท่าไหร่รถมอเตอร์ไซค์นี่สิแล้วนี่ตรงนี้ก็ห้ามขึ้นสะพานด้วยมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อันนี้ก็ห้ามขึ้นนี่ไงก็ขึ้นมาแล้วนี่ไง
เขาให้ลงไหมเมื่อกี้มีป้ายไหม
ไม่แน่ใจจะวนกลับไปดูไหม
เราจะวนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบ
แล้วอุโมงค์นี้เคยมีข่าวที่แบบพีคๆช่วงหนึ่งก็คือตาย2 คันในวันเดียวมอไซค์
เหรอ
คืนเดียว
คือรถเก๋งอ่ะมันยังโอเคคงไม่มีใครซัดมาด้วยความเร็วมากขนาดนั้นแต่มอเตอร์ไซค์น่ากลัวมากเพราะว่าทางมันตัว S แบบ
คือทางมันเป็นตัว S ด้วยแล้วหนูรู้สึกว่า ในอุโมงค์ตอนกลางคืนอ่ะความสว่างแสงไฟอ่ะมันไม่เท่าข้างบนแล้วยิ่งมอไซค์ลงไปอ่ะแล้วพอมันเป็นคันที่มันเล็กอย่างเงี้ยมันก็อาจจะโดนแบบอาจจะเบียดบ้างอาจจะลงไปแฉลบเร็วมากเพราะมอไซค์แซงอยู่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราวนกลับไปดูอีกทีเราไปดูข้างๆกำแพงด้วยว่าแบบมันมีรอยถลอกรอยที่รถแบบแฉลบ
อ๋อเหรอมีเหรอ
โดนไหมหนูว่าน่าจะมีเพราะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เหมือนในนี้ไงพวกที่จอดรถห้างอ่ะมีตลอด
รอยขูดไถ
ไปดูเลย
ไม่ว่าจะผี <laughs> จะรถขูด
โอ้
มีเท่านั้น
มีหมด
แต่พี่เผือกเคยมาขับรถเส้นนี้บ่อยปะคะ
ขามานี่ก็บ่อยนะ
แต่ก็ไม่เคยแบบสังเกตว่าข้างในมันเป็นแบบ
ไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากลัวเว้ยเพราะว่าเรามาช้า
เพราะพี่เผือกขับรถไม่เร็วด้วยแหละ
เราเป็นคนขับรถไม่เร็วมันเลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโค้งไหนแม่ง
ก็ไปเรื่อยๆไม่ได้ซิ่ง
เฮ้ยไม่รับโค้งเว้ยอะไรเงี้ยเราไม่เคยรู้สึกเลยไม่เคยรู้สึกเลย
<laughs> ทางชีวิต
ทั้งชีวิต
อยู่แล้ว
ทั้งชีวิตเพราะว่าเราไปแบบช้าไง
ไม่ว่าจะอยู่เลนไหน <laughs> เราก็ไปแบบนั้น
ไม่เลนขวาเราก็อย่าไปอยู่ไออาร์ตมันไปให้ข้อมูลเท็จว่าเราเป็นเผือกแช่ขวาเนี่ยเรายิ่งต้องระวังใหญ่เลยตอนเนี้ย
<laughs> ทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเพราะว่าคนเนี่ยรู้จักรถเราด้วยจากรายการมึงเนี่ยไอ้เจน คนทักกันทั่วไปหมดเวลาขับไปไหนมาไหน
จริงเหรอ
เอาเฮ้ยกูเข้าขวาไม่ทันเนี่ยมึงมัวแต่ด่าเนี่ย
โอเค
ตอนนี้นะครับเราเข้าเลนผิด
เรามาอยู่ลาดวิถี <laughs> แล้ว
โอ้ ย
ไปกลับรถแล้วพี่ถือว่า
พี่หลง
ป้ายแบบนี้มันช่วยได้จริงๆหรอ
ไม่ค่อยมีใครมองหรอกคนไทยไม่ได้ถูกฝึกมาให้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีระเบียบ เอ้าทำไมไปกันแล้วอ่ะ
อ๋อไปกันแล้วเหรออันนี้ยังเป็นคนข้ามอยู่เลยอ๋อเขาเห็นคนข้ามเสร็จแล้วไงเขาก็เลยไป
ใช่ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละเห็นไหมมันว่าเป็นตัวบุคคลไม่ได้แล้วอ่ะมันก็เหมือนไทยสไตล์อ่ะ กูเนี่ยพยายามขับรถแบบสนใจเส้นทึบอยู่เพราะว่าหลังๆเขาถ่ายรูปแล้วส่งมาปรับที่บ้านเลยเส้นทึบอ่ะ ก็
แล้วกระจกเราใสอีก
แล้วกูเลยต้องแคร์นิดนึงแล้วล่ะใช่กระจกกูก็ใสแล้วคนก็เห็นรถกูจากรายการ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
นะ เอามาดูอุโมงค์นี้คือที่เห็นก็คือมีป้ายเตือนลดความเร็วไม่มีป้ายห้าม
ลดความเร็ว ไม่มีป้ายมอไซค์นี่
เนี่ยไม่มี
โอ้แล้วถ้าฝนตกเงี้ยคะ
มีป้ายว่ามีทางเนี่ย
ป้ายเตือนทางลื่น
ห้ามแซง
ห้ามแซงแล้วก็มีลดความเร็วข้างๆนี้ก็จะมีรอยขูดนะคะเต็มเลยขูดอยู่
เหลือ 40 ละ ไม่มีป้ายห้าม
ไม่มีป้ายห้ามมอไซค์เขาก็เลยลงกัน
พอขึ้นจากอุโมงค์ปุ๊บแบบมีป้ายห้าม
แต่ห้ามมอไซค์ขึ้นสะพาน
มอเตอร์ไซค์ ขึ้นสะพานซึ่ง พี่มอเตอร์ไซค์ก็เลย
ก็ขึ้นเลย
ก็ขึ้นสะพานอยู่ดี
<laughs> ก็ขึ้นซะเลย
ก็ขึ้นไปเลยห้ามเนี่ยตั้งแต่10 ล้อแล้วก็รถจักรยานบอกผมก็ไม่ขึ้นหรอกครับ
เหนื่อยนะปั่น
สะพานอ่ะใช่ครับ
เวลา
บอกด้วยความเคารพนะครับผมไม่จักรยานผมก็ไม่ขึ้นหรอกครับ
ฉะนั้นเวลาคนขับมาถึงตรงนั้นก็เตือนตัวเองนะคะว่ามันเป็นตัว S ให้ระวัง
ใช่ ใช่
มอไซค์ทางที่ดีก็อย่าลงเลย
โอ้ นี่ไงนี่ก็อันตราย ตอนนี้เราก็อันตรายมันโค้งเต็มไปหมดเลยนะเส้นเนี้ยตั้งแต่
ใช่โค้งแล้วโค้ง
แยกดินแดงมุ่งหน้าพระรามเก้าอ่ะโค้งและขึ้นสะพานลงอุโมงค์และโค้งกันตลอดเวลา
โค้งไปเรื่อยๆ
อันตรายมาก
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปโค้งที่สองขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนเขาบอกว่าเป็นโค้งร้อยศพ
อาถรรพ์
หน้าศาลอาญา
จากประสบการณ์คนที่เป็นวังหินเนอร์เก่าเนี่ย
วังหินเนอร์
ตรงเกาะกลางเนี่ยที่เขามีการวางเครื่องเส้นบูชาใดๆเนี่ยมันเคยมีการเคลียร์ออกไปหมดละแล้วก็มีการเอากลับมาวางใหม่
มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตรงกลางอ่ะเขาเคลียร์ถาวรหรือยัง
อย่างคนไทยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องแบบตัวตายตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนมีศาลเลย
อ๋อเป็นศาลตั้งอย่างนี้เลยล่าสุดได้ยินว่าแบบเหมือนไฟไหม้ต้นไม้ต้นนั้นไปแล้วแล้วไหม้อยู่ต้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
มีศาลเลยมีศาล เฮ้ย
เอาแล้ว น่ากลัว
ก็มีใครไปทำอะไรหรือเปล่ามันจะไม่ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพอเขาจุดธูปไหว้อะไรอย่างงี้เปล่า
แต่ว่าการที่จะไปวาง ของตรงนั้นน่ะก็เสี่ยงชีวิตนะ
การที่เราข้ามถนนตรงทางโค้งน่ะ
ใช่แนะนำให้โรยตัวจากไอ้สะพานลอยเนี่ยจะดีกว่า
เนี่ยที่อย่างเงี้ยชาวเน็ตไม่ด่าโลยตัว
เพื่อ ข้อมูลประโยชน์สุดโอ้โหประโยชน์ 100%
อ่ะก็เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ใครอยากทำก็ลองดูค่ะ
ใช่
แล้วเราลองดูอุโมงค์นี้เนี่ยอย่างอุโมงค์ปกติเนี่ยลงแล้วตรง
ตรงไง
เห็นเลยแต่อย่างอุโมงค์อันนั้นอะไม่ปกติ
เขามองว่าตัดถนนแบบนั้นมันเป็นเหมือนแบบว่าเส้นทางมังกรไงหัวมังกรท้องมังกรขับแล้วเฮง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ใช่ใช่ใช่เพื่อความเจริญ
ก็แล้วแต่นะ
อันนี้เรากำลังจะข้ามไปลงตรงนั้นละเส้นหน้าศาลต้องจำลองสถานการณ์ว่า สมมุตินี่ขับกลับมาจากรัชดาตอนคืน
ซอยสี่
เมานิดๆ
เมา <laughs> แล้วตำรวจเจอเรียกเป่าเลยนะตอนเนี้ย
ไม่เมาก็คือถ้ารถซัดมาด้วยความเร็วเมื่อกี้ก็คือลงจากสะพานมาด้วยกดมาเต็ม
เพราะว่าถนนมัน กว้างหรือว่าพื้นมันค่อนข้างเรียบนักซิ่งทำความเร็วอะ
แล้วมันเป็นโค้งที่ยาวโค้งนี้ดังมากไงมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
แล้วมันเป็นสองโค้งติดกันนี่เริ่มละ
ใช่
นี่ในโซนที่แบบเริ่มเสียงเขาก็จะมีเขาเรียกถังอันนี้ว่าอะไรนะคะมันคือถังพลาสติกเลยใช่ไหมเหมือนแบบถ้าเราฉลับออกไปมันคือมันหมุนได้
ไม่รู้ เหรออยากลองไหม
ปะไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> แล้วก็
จะลองรีวิวไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้แต่นี่เพิ่งเคยเห็นนะน่าจะเพิ่งติดตั้งแหละ
ระวังจุดอันตรายแล้วก็จะมีป้ายเตือนเนี่ยเหล
เนี่ยมันยังโค้งอยู่เลย
ืองดำเนี่ยเยอะมาก
อันนี้เพิ่งทำเลยเพราะว่าตั้งแต่ย้ายออกไปอ่ะ
ติดมีป้ายลดความเร็ว
2ปีไม่เกิน2ปีตรงเนี้ยนี่ไงต้นไม้ หายไปแล้ว
เนี่ยอ๋อไฟไหม้ไปแล้วเรียบร้อย
ตัดไปแล้วแล้วก็ไม่มีของวางอยู่แล้วนี่โค้งยังไม่จบเลยนะ
คงยังไม่จบ
โอ้นี่ยาวมาจนถึงก่อนขึ้นสะพานเลย
นี่คงไปเรื่อยๆคงไป เดี๋ยวเรา พื้นเขาเหมือนทำชะลอไว้ตลอดทางเลยป่ะคะ
ไอ้
ไอ้กึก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 เมื่อกี้
คืออะไรเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยนี่เขาทำอย่างนี้ถือว่า ดีขึ้นเยอะมากเลยนะคือมันเห็นชัดเจนแหละสีเสือรวมถึงป้ายเหลืองที่เตือนตลอดทางอีกไอ้สีเหลืองๆเมื่อกี้ที่เป็นกลมๆอ่ะอันนั้นเพิ่งมีเลยมันที่มันหมุนได้เนี่ยมันดูหมุนได้ใช่ไหม
มันดูหมุนได้อะ
แล้วมันหมุนได้จริงเปล่าเนี่ยลองเอามือแต่มันดูจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
เหรอ เราต้อง ไม่มันดูหมุนได้
ลองเอามือปั่นดูดิ เดี๋ยวจะรีวิวนะครับให้
ให้เจนอีกแล้ว
เจนนะครับ ลงไปหมุนถังเหลืองๆดูว่า มันสามารถช่วยรองรับแรงกระแทกได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวหนูเบิกงบสลิงก่อนเดี๋ยวหนูโหนลงมาแล้วหมุนเดี๋ยวเราลองดูทางกลับที่มันเป็นโค้งกว้างขึ้น
โค้งนี้ดังมากๆเพราะว่ามีอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็เคยมีนักแสดงก็เสียชีวิตอยากรู้ไฟไหม้เหมือนกันนะไม่รู้ไหม้ได้ไงนะน่าจะหน้าของไหว้นะ
โค้งนี้แหละ น่าจะไหว้แหละ
อ๋อลืมดูสะพานลอยคนข้ามเลยที่เขาว่าเห็นเงาไงเดี๋ยวลองดูเดี๋ยว
บางทีมันอาจจะเป็นเงาต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะพัด
มา ดึก
แล้วแบบสติสัมปชัญญะไม่เต็ม 100% เมาเยอะ
ๆใช่เมา ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย
เพราะฝั่งนี้มันไม่โค้งเท่า
ไม่มีกันฝั่งนี้ก็เมื่อมีป้ายเตือนนะมีป้ายเตือนโค้งอันตรายเหมือนกัน
มีโค้งอันตรายนี่ ในมุมคนขับของพี่เผือกค่ะการหักพวงมาลัยต่างกันปะ
ว่ะไม่ต่างนะเพราะกูขับช้าไง มันจะเลี้ยวโค้งซ้ายโค้งขวาก็ไม่ต่าง
เพราะในมุมคนนั่งอ่ะจากฝั่งเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันโค้งเท่าฝั่งนู้นแต่ฝั่งเนี้ยที่เรากลับรถมาเนี่ยคือโค้งแบบโค้งสุดๆ
หลายอย่าง เวลารถเข้าโค้งเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยมันจะเหวี่ยงให้รถออกห่างจากโค้งอยู่แล้วตามหลักฟิสิกส์เขาเลยต้องดีไซน์ความลาดเอียงของถนนเนี่ยให้มันรับกับแรงที่มันจะเหวี่ยงรถออกสะพานลอยเปิดอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยอยู่ตรงต้นไม้พอดีเลยใช่ใช่
อ๋อต้นไม้พอดีเลยอ๋อมิน่ามันถึงเกิดอุบัติเหตุแบบคนแบบแถเข้าไปตรงต้นไม้
ใช่ เห็น
ในมุมคนขับพี่เผือกรู้สึกว่าการเตือนแบบเนี้ยทำอะไรแบบเนี้ยมันช่วยได้จริงๆปะ
ช่วยได้จริงๆเพราะว่ามันทั้งในแง่การมองเห็นในแง่ของรถที่อาจจะแหกโค้งไปก็มีตัวคอยรับอย่างเงี้ยมันช่วยหมดแหละ
แต่หลักๆก็ขึ้นอยู่กับความมีสติของคนขับด้วย
ถูกเรามาแบบด้วยความระมัดระวังไม่ได้ขับรถเร็วมากอะอะไรที่มันผิดพลาดมันก็อาจจะเสียหายน้อยหน่อย
อันต่อไปที่เราจะไปคือโค้งตัววายสะพานรัชวิภาถ้าตามนี่ที่ดูจากข่าวที่ออกตรงนี้เขาบอกว่าเป็นแยกที่แบบเกิดอุบัติเหตุ
อืม ตรงนี้ก็น่ากลัวมันเป็นระยะที่รถมันขึ้นพอดีอ่ะขับขึ้นสะพานเพราะฉะนั้นมันจะมองไม่เห็นว่าหลังจากลงเนินแล้วมันจะเป็นอะไรใช่แล้วก็มีแยกพอดีที่มันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุที่รถแบบไปที่กลางแยกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตกลงไปได้เขาก็เลยเอาไอ้เสาเนี่ยมากั้นแทบทุกอันอยู่แล้วมันก็ช่วยได้กับรถที่ไม่ได้ความเร็วสูงมากไงคือถ้ามาสูงมากมันก็ทะลุไอ้เสานั่นอยู่ดีอ่ะแล้วเวลามาดึกๆด้วยความเร็วบางทีตรงเนี้ยมันเป็นยอดเนินพอดีเห็นไหมมันอาจจะทำให้แบบพลาดได้
เกิดอะไรขึ้นพอดีเหมือนกัน ฉลับกัน ก็ทะลุอยู่ดี แต่ว่าหนูก็ไม่เห็นมันมีป้ายเตือนนะว่าแบบอันตรายเหมือนอันอื่นๆอ่ะ
ไม่ได้ติดเป็นป้ายไง
แต่มันเป็นสัญลักษณ์เป็นเสาเป็น
มันเป็นไอ้เนี่ย พยายามเอาไอ้ตัวกั้นมากั้นโค้งให้
อุ๊ยดูขับยากกว่าพี่เผือก
ไม่
เอาไม่เลยเหรอ ดูท่าดูแบบเออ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 หนักจริงอุ้ยแต่มันโค้งแบบโค้งจะเป็นวงกลมอยู่แล้วปะ
ใช่
ใน3อันให้พี่เผือกจัดอันดับอันไหนน่ากลัวในมุมวิทยาศาสตร์คนขับรถไม่เกี่ยวกับเรื่องผี
โห คนละแบบอะ
อันแรกน่ากลัวตรงที่มันคดเคี้ยวคดเคี้ยว
คดเคี้ยวแล้วมันเป็นความคดเคี้ยวที่อยู่ที่อุโมงค์และสะพานยิ่งน่ากลัวสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่ะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงแล้วหักเนี่ยโอ้โหมัน
คือรู้สึกว่ามอไซค์อ่ะไม่ควรลงเลยคือถ้าเขาให้มอไซค์ลงแล้วเกิดมีมอไซค์แบบลงแล้วพอขึ้นมาปุ๊บอ่ะมอไซค์ห้ามขึ้นสะพานเขาก็ต้องปาดออกซ้าย
น่ากลัว หักซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันอันที่สองเนี่ย
ทันที ศาลอาญา
ถ้าขับเองแล้วไม่ได้ใช้ความเร็วอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวแต่ว่าด้วยความที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากที่โค้งนี้นั่นแปลว่าด้วยอะไรบางอย่างทำให้โค้งนี้อันตรายมากเพราะมันเกิดเหตุบ่อยมาก
ขนาดนั้น เขาถึงแบบ ติดทั้งติดป้ายทั้งกั้นขอบทั้งทำชะลอ
ใช่ แต่ว่า ก็ต้องดูว่าที่เขาทำใหม่เนี่ยอุบัติเหตุลดลงแค่ไหนดีขึ้นจริงไหม
ช่วยได้แค่ไหน ส่วนตัววายอันเมื่อกี้
ไม่คุ้นชินเส้นทางก็น่ากลัวมากมันเป็นยอดเนิน
อยู่ดีก็เป็นยอดเนินแล้วฝั่งนี้ก็ลงไปเบี่ยง
แล้วก็ พอยอดเนินปุ๊บมันเจอตรงตัววายพอดีเลย
ลงปุ๊บ มาเจอตัดกันตรงนี้พอดีกัน
แล้วในแง่ความเสียหายคือถ้ารถมันไปแล้วก็ตกลงมาเลยอย่างเงี้ยน่ากลัวกว่าก็เป็นว่าแต่ละจุดก็อันตรายแบบคนละแบบแหละก็ขับรถอย่าเร็วมาก
วันนี้ถือว่าทำประโยชน์สุดๆ
เราเป็นประโยชน์ทุกครั้งอยู่แล้วเจนแต่ก็เจนก็จะตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์
ทำมันต่อไป
ให้กับ ต่อให้กับสังคมไทยส่วนใครที่มีโค้งอันตรายนอกเหนือจากที่เราไปมาก็เตือนๆกันมาได้
ครั้งหน้าเราจะไป survey ที่ไหนนะคะเดี๋ยวรอติดตามวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย รายการทีวีทำเป็นเล่น
เรา เป็นคนโบราณเหมือนกันนะ